คุณพ่อชื่ออะไรคะ
คือพ่อโหน่งสารัตน์ครับ
ค่ะพ่อหนงคะเมื่อก่อนพ่อหนงเดี๋ยวนะพ่อหนงอยู่จังหวัดไหนคะ
อยู่โคราชครับ
ค่ะ แล้วได้ข่าวว่าเป็นโรคอะไรนะไขมันสูงใช่ไหมคะเท่าไหร่คะ
ใช่ครับเป็นโรคไขมันเลวไขมันในเส้นเลือดนะครับคอเลสเตอรอล อยู่ที่ประมาณ160
160นะคะ
ครับ
แล้วเมื่อตั้งแต่ทานกาแฟไปเนี่ยได้ข่าวว่าดีขึ้นเป็นยังไงบ้างคะไหนเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ทานกาแฟแม่มดซองนี้นะครับ
ค่ะ กินยังไงคะ
วันละ4 ซองนะครับ
ค่ะ
4 แก้ว
ค่ะ กี่วันคะ
ประมาณสัก2 อาทิตย์นะ
ค่ะ แล้วหมอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
เราไปตรวจครั้งล่าสุดไขมันอยู่ที่60
โอ้
ว้าว
ทำไมลดลงเยอะจัง
นั่นเลยครับหมอก็ยังสงสัยนะว่า
ค่ะ
ทำไมมันลดเยอะลดมาก
จ้ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้คุณพ่อยังทานอยู่ไหมคะ
ยังทานต่อเนื่องอยู่
เนาะก็ต้องทานต่อเนื่องไปตลอดเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า ไม่มีผลต่อ ไม่ดีต่อร่างกายนะครับเป็นมีสารสกัดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายหมดเลย นะครับแล้วก็ ส่วนผสมของกาแฟไม่มีผลเรื่องบีบหัวใจไม่มีผลเรื่องทำให้นอนไม่หลับนะ
อืม
อันนี้นอนหลับสบายนะครับแล้วก็
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะคุณพ่องั้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เอาวิดีโอเนี้ยไปเป็นวิทยาทานนะเพื่อที่จะส่งต่อให้กับทุกคนนะคะที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูงนะคะ
ครับ ใช่ ลองดูฮะเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
ดีกว่าทานยาซึ่งทำให้เราทำลายไตเรานะครับกินกาแฟแม่มดดีกว่านะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ